สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล แฟมิลี่วันนี้ก็มาพูดมาคุยมาทักมาทายกันเนาะมาส่งกำลังใจให้ พี่น้องเพื่อนๆทหารหรือ พี่ๆน้องๆทหารที่อยู่ชายแดนเนาะก็เป็นกำลังใจให้ ทุกท่านทุกนาย วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ วันนี้ก็มีข่าวมีอะไรก็ดีขึ้นมาแล้วแหละถือว่าดีเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันดูข่าว <laughs> ทุกวันทุกวันเลยทุกวันเนี่ยดูข่าวก็เป็นกำลังใจให้ ใครที่อยู่บ้านใกล้เคียงก็โอ้ถือว่าดีแล้วแหละครับมาอยู่บ้านอยู่ได้แล้วมาดูครอบครัว ดีดีดีขึ้นมากแล้วแหละก็เป็นกำลังใจให้ทุกบ้าน ที่อยู่ ไกลที่ ชายแดนเนาะอย่างที่ว่าก็มีเรื่องมีราวกันนั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆพี่น้องๆทุกคน วันนี้ก็ขอกราบขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณ คุณพรพิมลขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณพรพิมลขอบคุณยายน้องอีคิวขอบคุณคุณยายวาดแล้วก็ขอบคุณคุณยายประดุก <laughs> ขอบคุณคุณยายเรื่องเล่าโอ้ขอบคุณดวงตาทั้งดวงตาก็ขอกราบขอบคุณมากๆที่มาแวะมาให้กำลังใจเนาะ วันนี้ก็เป็น วันศุกร์เลยพี่น้องเป็นวันศุกร์เนาะก็แวะมาทักมาทายวันนี้ก็มาขึ้นให้กำลังใจกันได้วันนี้บ้านรักไม่ได้ขึ้นวันนี้บ้านรักไม่ได้ขึ้นก็ เอาบ้านพรไพศาลแฟมิลี่ขึ้นได้เนาะให้กำลังใจกันว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่เป็นไรพี่น้องให้กำลังใจกัน ขอบคุณทุกเรื่องทุกรายขอบคุณทุกกำลังใจ ก็แวะมาทักมาทายให้กำลังใจขอบคุณดวงตาโอ้ตั้ง4 ล้านดวงตา ขอบคุณมากๆขอบคุณดวงตาทุกดวงตาที่มามอบให้วันนี้ก็พูดมาคุยเรื่อง เพื่อนเพื่อนพี่น้องที่ เป็นทหารที่อยู่ชายแดนเนาะให้กำลังใจกันเป็นกำลังใจตอนนี้ก็ดีขึ้นมาแล้วแหละ แต่ก็ยังบางคนเขาก็ยังเขาเรียกอะไร ยัง จะตึงสถานการณ์อยู่เรียกอะไร ยังอยู่ที่ ชายแดนก็ยังอยู่หลายยังอยู่หลายอยู่ยังไม่กลับมาหมดหรอก แต่เพื่อนๆพี่น้องที่อยู่บ้านอยู่ใกล้เคียงนั่นก็เริ่มกลับมาบ้านได้แล้วแหละศูนย์อพยพก็มีเหลือน้อยนะเขาบอกว่าเหลือน้อยแหละ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านมาช่องมาทำไร่ทำนา บางคนเขาก็อยู่ตามไร่ทำนาไปกลางไร่กลางนาก็กลัว <laughs> กลัวกันดิวันนี้ก็พี่น้องยังสงสัยด้วยวันนี้ก็ ขึ้นบ้านพรไพศาลแฟมิลี่ไม่ต้องตกอกตกใจถ้าบ้านรักไม่ได้ขึ้นก็ขึ้นบ้านได้หลังบ้านรักบ้านรองนี่แหละไม่ต้องตกอกตกใจกันเนาะบางคนก็อาจจะมองไม่เห็นบ้างอะไรบ้างก็ต้องไม่เป็นไรไม่ว่ากันเนาะ ให้กำลังใจแต่ผมก็ไปกดเลือกกดได้ให้ทุกบ้านนั่นแหละ ให้กำลังใจกันก็ขอบคุณมากๆแต่พี่น้องจะว่างไม่ว่างก็ไม่เป็นไรว่างไม่ให้กำลังใจไม่ว่างก็ไม่เป็นไรแวะมาทักมาทายตอนนี้ เรียกพี่น้องที่อยู่ บ้านแถวๆที่ชายแดนก็กลับมาอยู่บ้านแล้วครับมาดูบ้านดูช่องมาดูข่าว ลุงก็โอ้ยห่วงอะไรห่วงบ่อปลา <laughs> ห่วงบ่อปลาแกห่วงบ่อปลาแกลุงเราดูข่าวเมื่อวานเนี่ยห่วงบ่อปลาคุณยายก็ห่วงอะไรห่วงน้องหมู น้องหมูเลี้ยงอยู่ในคอกก็ห่วงก็วิ่งเอาเข้ามาให้ใครที่อยู่แถวนั้นเขาเข้ามาให้ไม่ใช่ว่าไปกันหมดนะพี่น้องเขาก็มีอปพรเขาก็อยู่ ผู้ใหญ่กำนันเขาก็ยังอยู่เขาก็จะมา อยู่สลับเปลี่ยนกันอยู่ แถวๆนั้นแหละเขาก็ไม่ได้ไปหมดนะ ผู้ชายที่เป็นอปรเขาก็ยังอยู่ เขาก็เอาข้าวเอาน้ำไปให้เป็ดให้ไก่กันตอนนี้ก็ไปไร่ไปนาก็เริ่มกลัวกันแล้วแหละบางคนเข้าไปก็ไปเห็นอะไรก็ก็กลัว ต้องระมัดระวังไปเนาะกลางไร่กลางนาก็ต้องกลัวกันแหละ เหตุเกิดเหตุกันก็กลัวกัน วันนี้ก็มาให้กำลังใจเพื่อนๆพี่น้อง ที่เป็นทหารเนาะก็เห็นใจกันให้กำลังใจกันไปให้กำลังใจ วันนั้นก็ไปร่วมน้ำใจก็ พี่น้อง ในตลาดข้างนนเราเป็น ชมรมผู้สูงอายุชมรม สูงอายุด้วยชมรมรีราชด้วยวันนั้นก็ สมทบก็ไปได้หลายอยู่ไปแถวบุรีรัมย์สุรินทร์นั่นแหละไป ก็มาพูดมาคุยมาทักมาทายกำลังใจกันได้เนาะหลังจากที่ไม่ได้ขึ้นไร่เป็นเดือนนะเด็ก <laughs> ผมไม่ได้ขึ้นไร่เป็นเดือนเลยเดี๋ยวบ้านพรไพศาล แฟมิลี่นะ คงลงคลิปบ้างอะไรบ้างวันนี้ก็ขึ้นไร่ให้กำลังใจกันเนาะว่าไงก็แวะมาทักมาทายว่างก็มาไม่ว่างก็มาไม่ว่างก็ต้องมา <laughs> ว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเด้อพี่น้องให้กำลังใจพูดก็เศร้าเยาเยกันเล่นให้กำลังใจซึ่งกันและกันโอ้ เออ ใช่ <laughs> คิดถึงคิดถึงคิดถึงวันวันหนึ่งไม่เป็นอันกินนอนคิดถึงรำพึงรำพันหลับยังฝันเห็นกันคืนก่อนตื่นมาทุกคราอาวรณ์บางตอนตัวร้อนเป็นไฟ คิดถึงคิดถึงคิดถึงนาทีหนึ่งไม่ได้เจอกลุ้มใจ โหยหาเป็นชารอชงโอ้คิดถึงเหมือนชารอชงเลยพี่น้อง <laughs> ให้กำลังใจทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากๆอันนี้ก็เพลงผมเองเลยไม่ต้องกลัวหรอกลิขสิทธิ์เอาไปใช้ได้ พิมพ์เข้าไปเลยพรไพศาลหลานยาโมนะมีหลายเพลงอยู่ ให้กำลังใจกันเนาะเอาไปทำคลิปสั้นคลิปยาวได้ไม่เป็นไรเนาะ เพลงของเราเองไม่เป็นไรหรอกให้กำลังใจกับเพลงอีกเพลงนึงก็ โอ้ โอ้ เออ โคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันโคราชบ้านฉันไม่ใช่เมืองคนเก่ง โคราชไม่ใช่เมืองนักเลงโคราชกันเองไม่ต้องเกรงใจกันเชิบเชิบ ต้องลงท้ายมันมีเชิบเชิบอยู่ด้วยพี่น้องโคราชเนี่ยให้กำลังใจอีกเพลงนึงก็จะมีอีกหลายเพลงเนี่ยอ๋อโอ้โอ้ เออ เออใช่ มาเยือนถิ่นถึงแผ่นดินเมืองราชสีมา หลังน้ำตากราบเท้าแม่ย่า ลัย แม่จ๋าลูกอกหัก เพราะคนรักเขามาจากไกล เศร้าโศกหัวใจต้องมาร้องไห้ต่อหน้ายา โม นี่ก็ใช่นะพี่น้อง <laughs> มีอีกมีอีก โอ้ เออ ใช่ มีหลายเพลงอยู่ แค่เพียงแค่คิดก็ผิดแล้วเรา เพลงนี้ก็ไม่ร้องนานแล้วเนี่ยเราขึ้นต้นใหม่ก่อนจำเนื้อไม่ได้ เพียงแค่เพียงคิดก็ผิดแล้วเรา ไม่ต้องบอกเขาว่าเรารักดอก เพียงคิดเดาๆโท เราบ้านนอกถ้าบอกรักไปก็อายกว่านี้ อันนี้ก็ใช่เด้อเพลงนึงเนี่ยใครเอาไปทำ คลิปสั้นคลิปยาวได้หมดเลยให้กำลังใจกันได้เนาะเข้าไปพิมพ์เลยดูหลังบ้านนั่นอยู่ใน YouTube ก็ได้พรไพศาลหลานยาโมก็พิมพ์เป็นเด้งดึงเด้งดึงขึ้นมานั่นแหละเอาไปทำคลิปสั้นคลิปยาวได้ไม่เป็นไรเด้อเพลงของผมเองนั่นแหละ ผมก็เอาไปทำมั่งไม่ทำ <laughs> ไงก็ฝากให้กำลังใจกันได้เด้อให้กำลังใจซึ่งกันและกันพรไพศาล แฟมิลี่ วันนี้ก็ขึ้นไร่ไม่ได้หลังจากไม่ได้ขึ้นไร่นานนานแล้ว งั้นก็ไปให้กำลังใจกันได้เนาะก็ขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้ผมก็ขอกราบขอบคุณมากๆมาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีเพลงนึงผมจำเนื้อไม่ได้ชื่อเพลงอะไรนะ คนช้ำทำเธอเจ็บอะไรนะ ช้ำมาเหมือนกันเจ็บมาเหมือนกัน เมื่อมาเจอกัน ก็คิดว่ามันลงตัว ต่างคนต่างช้ำเคยเจ็บเคยจำหวาดกลัว ประสบกับตัว คงจะซึ้งในอุรา อันนี้ก็ใช่ แต่จำเนื้อไม่ได้นะนานแล้วต้องเอาเนื้อมาดูเนื้อมีอยู่ วันหลังก็จะมาขึ้นร้องให้พี่น้องฟังเต็มเต็มเพลงอะไรวันนี้ก็มา เซิร์ฟก่อนเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันวันนี้ก็หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นไร่นานนานหลายเป็นเดือนนะบ้านหลังนี้ไม่ได้ขึ้นไร่นานแล้วไงก็ฝากให้กำลังใจบ้านพรไพศาลแฟมิลี่ให้กำลังใจบ้านหลังน้อยๆให้กำลังใจผมด้วยเนาะบางคนก็จะตกใจเออทำไมวันนี้บ้านรักไม่ขึ้นเนาะ คืนขึ้นได้อะไรบ้านเที่ยวขึ้นบ้านร้องให้กำลังใจกันได้เนาะบางทีจะเป็นบ้านหนุ่มมั่ง บางคนเขาก็ จะโดยมากก็จะไปแต่บ้านรักเนาะบ้านพรไพศาลชาแนลนั่นแหละโดยมากเขาจะไปบ้านหลังแต่ก็เอาเวลาเดียวกันขึ้นนะผมจะเอาเวลาเดียวกันเลยขึ้นได้เนี่ยจะเป็นบ้าน รักบ้านรองทีก็บ้านรักไม่ได้ขึ้นก็จะเอาบ้านรองก็ขึ้นแต่พี่น้องก็ แต่ผมก็ไปกดเรือกดไร่ให้พี่น้องทุกๆบ้านนั่นนะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะไม่ได้สังเกตหรือไงก็ไม่รู้แต่ก็มีมาก็ถือว่าโอ้ถือว่าเยอะมากๆเลยแหละก็มีคุณพรพิมล คุณยายน้องอีคิวคุณยายวาด <laughs> คุณยายน้องเราคุณยายประดุกโอ้ถือว่าห้าดวงตาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยแต่ว่ามีพี่น้องเห็นห้าดวงตาเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่มามอบให้วันนี้ผมขออนุญาตลงได้เด้อขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่แวะมาทักมาทายมาให้กำลังใจผมก็ขอกราบขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามขอบคุณพลังทุกพลังวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณมากๆวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย love love คิดถึงคิดถึงคิดถึงวันวันหนึ่งไม่เป็นอันกินนอนคิดถึงมากๆ <laughs>